เจลว่าเป็น cushion ที่เนื้อแปลกก็คือว่าเป็นเนื้อ matte จริงจังเจลรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาลอง cushion จากทาง Face It กันดีกว่าค่ะ น้องเขามีชื่อว่า Face It On Stage Illusion Matte Cushion ค่ะ อันนี้เขาบอกว่า by KMGI นะคะ ก็คือแบบ X กับ Miss Grand ค่ะ แล้วเขาก็มีแฮชแท็กประจำ cushion ด้วยนะคะ ชื่อว่า hashtag cushion โกงผิว เนื้อ matte มง ก็คือแบบใช้แล้วจะสมมงมาก เจลใช้เบอร์ 03 Honey Beige นะคะ เอาจริงๆ คือตลับสวยมาก แล้วก็จะมีความเป็นทองๆแบบนี้นะคะ พอเปิดออกมาปุ๊บนี่นะทุกคนก็จะมีพับ cushion แบบนี้อุ๊ยพับหนาอยู่นะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยตืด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 นี่คืนนี้เจลไม่มั่นใจว่าเขามี 3 เบอร์หรือว่า 4 เบอร์นะ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเจลใช้เบอร์ 3 นะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลยจากที่อื่นนะคะ ก็มาลองใช้วันนี้จริง ๆ ก็นี่สีผิวช่วงนี้อาจจะดำหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปทะเลมาแล้วก็ไปต่างจังหวัดมาค่อนข้างที่จะออกแดดเยอะมากนะคะ ก็มาเลยลองกันเลยตืดตืดตืดเดี๋ยววาง cushion ก่อนนะนี่ ตึงๆ ตรงนี้ อุ้ย cushion สีโอเคเลยทุกคน ตอนแรกนึกว่าขาวกับผิวไป ปกปิดโอเคอยู่นะ ไม่แย่เลยนะ แล้วก็เนื้อก็คือ matte มาก เป็น cushion เนื้อ matte ดีมากเลยอะทุกคน เนี่ยทุกคนความปกปิดเจว่าโอเคเลย ทุกคนและนี่ก็คือข้างที่ลง cushion ครึ่งหน้านะทุกคนเห็นไหมดูสิ เจว่าเป็น cushion ที่เนื้อแปลกก็คือว่าเป็นเนื้อ matte จริงจัง matte เลยอะ matte เหมือนรองพื้นเลยอะคือมันจะต่างกับ cushion แบบหลาย ๆ ยี่ห้อเนาะ cushion สมัยนี้เนี่ยเวลาที่เขาทำออกมาใช่ปะเขาก็จะมีความฉ่ำๆแล้วค่อย matte แต่อันนี้เนี่ยพอทาไปแล้วคือ matte เลยอะทุกคนดูดิเนี่ยลงไปปุ๊บ matte เลยงง แต่ว่าส่วนตัวยังให้แบบเป็น feel แบบ medium อยู่นะ ต้องน่าจะลงอีกรอบหนึ่งเจว่าน่าจะโอเคเอาล่ะทุกคนนี่ก็คือใบหน้าที่ลง cushion ของ Face It ทั้งสองข้างเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนโดย finish look แรกคือมีความ matte มาก คือส่วนตัวเนี่ยเจลชอบนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าเหงื่อออกง่ายหน้ามันง่ายนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่ค่อนข้างโอเคแหละทุกคนเนี่ย เดี๋ยวจะขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะทุกคนท้าดาทุกคนนี่ก็คือหน้าที่ลง cushion จากทาง Face It เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้คือให้ดูเลยว่าวันนี้ไม่ได้ลงงานฝุ่นเลยนะคะ ยกเว้น blush on แล้วก็ contour ที่เป็นฝุ่นนะ แต่ว่าแป้งโปร่งแสงแป้งคุมมันอะไรเงี้ยไม่ได้ลงเลยนะคะ เพราะเจ๊ว่าอยากรู้ว่า cushion ตัวนี้ที่มีความ matte มากๆเนี่ย มันจะ matte ติดทนอยู่นานทั้งวันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตัวนี้น่าจะคุมมันกันเหงื่อติดทนกันน้ำหรือเปล่า ไปดูค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เวลาเกือบ4 ทุ่มแล้วนะคะ กลับมาบ้านแล้วเรียบร้อยหลังจากไปทำงานอะไรเสร็จทั้งวันนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าหลังจากใช้ cushion Face It ทั้งวันตัวนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเฮ้ยแอบทึ่งนะ ก็คือดูดิทุกคนมันยังติดทนอยู่เลยอะแล้วก็คือตามสไตล์เรานะคะ เดี๋ยวขอเช็ดหน้าดูว่าน้องยังติดทนจริง ๆ หรือเปล่าเนาะนี่เช็ดออกเลยนี่ ทุกคนดูดิ เหลือเยอะมาก แล้วคือสีเนี่ยไม่ drop เลยนะคะ แถมที่สำคัญคือใช้งานง่ายมากนะ แต่อย่างที่บอกเนี่ยการปกปิดก็คือส่วนตัวเนี่ยจะให้แบบเป็น medium เนาะอาจจะไม่ได้ปกปิดแบบ full มากๆ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยทุกคนดู นี่ข้างนี้อีกข้างหนึ่ง ลดก่อนยังไงถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ